นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา นะมามิหัง ตังภควันตัง ปรมสารีริกธาตุยา สัทธิง อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ อุกาสะ วันทามิภันเต เจติยัง สัพพัง สัพพัทธฐาเน สุปฏิฏฐิตัง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ดังข้าพเจ้าขอถือโอกาส ข้าพเจ้าขอไหว้ซึ่งพระเจดีย์ทั้งหมดอันตั้งไว้ดีแล้วในที่ทั้งปวง พุทธสาลีลังคธาตุง มหาโพธิง พุทธลูปัง คันธกุติง จตูราสีติหสัสเส ธรรมขันเท คือซึ่งพระสารีรังคธาตุของพระพุทธเจ้า ซึ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งพระพุทธรูป ซึ่งพระคันธกุฏิของพระพุทธเจ้า และซึ่งพระธรรมขันธ์ทั้งหลายมี 84,000 พระธรรมขันธ์ สัพเพตัง ปาทะเจติยัง สักการัถัง เพื่อสักการะซึ่งพระเจดีย์ คือรอยพระบาทเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้น อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส ข้าพเจ้าขอไหว้พระธาตุทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอไหว้โดยประการทั้งปวง อิเจตัง รัตนัตตยัง อหังวันทามิสัพพทา ข้าพเจ้าขอไหว้ซึ่งพระรัตนตรัยเหล่านั้น ในกาลทุกเมื่อด้วยอาการดังนี้แล